ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนา ฉบับใบเต็มของครูอังคณา วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้ อัด แปดเก้า เจาะ แปดห้า แปดเจ็ด แปดศูนย์ เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ ชุด สาม ตัว แปดเก้าศูนย์ และ เก้าเจ็ดห้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยครูอังคณา เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ